สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้แต่งตัวหล่อเข้ามาสวนครับมาดูครับท่านผู้ชม <laughs> ดูผมแต่งตัว <laughs> ไม่สมสถานที่เลยครับท่านผู้ชม ก็ <coughs> มาทำ เขาเรียกมาทำอะไร มา ทำธุระเกี่ยวกับ เอกสารนะครับท่านผู้ชม เอกสาร เอกสารในสวนเนี่ยครับพอดีทาง ทางการเขา ต้องการสำรวจเขาเรียกสำรวจประจำปีนะครับสำรวจพื้นที่ ก็มาส่งเอกสารที่ทางการปกครองของ การปกครองของตำบลนะครับ <laughs> ของตำบล นี้เราอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ของตำบล ที่ดินเราอยู่ของตำบลบ่อสวกครับท่านผู้ชม ก็เอาไปยื่นก็เป็นก็ยื่นเกือบทุกปีนะครับท่านผู้ชมส่วนมากจะเป็นเอกสารพวกสปก.แล้วก็ เกี่ยวกับ การ เกี่ยวกับภาษีด้วยครับสปก.นี่ก็ต้องเสียภาษีนะครับท่านผู้ชมเสียภาษีที่ ถ้าสะดวกก็มาตำบล ตำบลนั้นๆที่ที่ที่ดินเราตั้งอยู่นะครับถ้าไม่สะดวกก็ไปเสียที่ธนาคารได้ครับสมัยนี้ก็ไปเสียที่ธนาคารได้นะครับ ก็จะเป็นธนาคารของกรุงไทยนะครับท่านผู้ชม ของกรุงไทยก็ไม่กี่บาทแล้วครับ รวมๆแล้วทั้ง ค่าสำเนียมธนาคารแล้วก็เสียภาษีที่ดินสปก.ก็ไม่ถึงร้อยครับท่านผู้ชมปีนึงครับ ไม่ถึงไม่ถึงร้อยครับท่านผู้ชม ผมก็จำไม่ค่อยได้ว่าเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่ถึงร้อยแน่ครับ ครับเปลี่ยนเสื้อผ้าครับเดี๋ยวเราก็จะ ไหนๆก็มานี่แล้วครับเข้ามาสวนแล้วก็คงจะ เอ่อ มาดูว่า ทีมงานกรีดยางเป็นอย่างไรบ้างนะเก็บเก็บเสื้อก่อน เดี๋ยวเราจะเข้ามาแล้วเราจะมาเอาใบตองด้วยครับโอ้โหใบตอง ช่วงนี้ มาเช้าครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงแปดโมงเช้าแล้วครับเพราะว่า ถ้าแดดออกก็ดีครับเพราะใบตองมันจะไม่เปียกไม่เปียกน้ำน้ำหมอกครับ แต่ช่วงนี้ไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่าครับเปียกน้ำหมอกนี่ไม่ได้ครับผม ผมขี้เกียจไปเช็ดครับ นี่ดูนี่ครับน้ำยาง ไหลเหมือนกันครับ นี่น่าจะเกรีดประมาณสักสองสองมีดได้ครับ ช่วงฤดูหนาวนี่น้ำยางเขาก็ไหลดีเหมือนกันครับ เจ้าต้นนี้ไม่ค่อยไหลครับ <laughs> อากาศเย็นครับอากาศหนาว อ้าวนี่โอ้นี่ก็นี่ไหลต้นนี้ไหลอยู่ครับ นี่ท่านผู้ชมเจ้าต้นนี้มันจะเป็น ยางยางเมล็ดครับยางเมล็ดจะไหลดีครับท่านผู้ชมนี่ครับ ยางเมล็ดสังเกตยังไงครับต้นเขาจะต้นเขาจะโตนะครับ ยางเมล็ดเนี่ยดูสังเกตดูครับเวลาเราปลูกก็ อันนี้ก็ทดลองปลูกเล่นๆก็ถือว่าใช้ได้ครับดูไหลเขาไหลครับ นี่ครับเยอะแล้วครับ ต้นยางพาราที่ เขาสูงชลูดขึ้นท่านผู้ชม คือบนท้องฟ้า เขาก็จะมีแสงแดดอยู่นะครับถ้าเขามีแสงแดดเราสามารถปลูกนี่ครับได้ครับนี่ครับ นี่ต้นโกโก้นะครับผมทดลองปลูกโกโก้ปลูกแถวนี้ก็ประมาณสัก ร้อยต้นได้ครับ ร้อยต้นก็ซื้อสมัยนั้นก็ต้นประมาณสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทต้นโกโก้เป็นของพันธุ์ชุมพรนะครับ ของพันธุ์ชุมพร นี่ก็โตครับดูครับความความสูงของเขา นี่ประมาณสองปีได้ครับ แล้งนี้ผมยังไม่ได้รดน้ำเลยครับ <laughs> อย่างน้อยๆก็ห้าวันรดน้ำครั้งก็ดีครับ ถ้าน้ำลดยังไงครับผมก็มีบ่อน้ำตรงนั้นครับ ขุดบ่อน้ำไว้ทีนี้เราก็ลดได้ครับ ลดยังไงครับก็ ต้นไหนก็ประมาณสัก กินสักสองลิตรก็ใช้ได้แล้วครับ ให้ ให้เขาได้กินน้ำบ้างนะครับต้นต้นพวกนี้นะครับ เขาถามว่าทนแรงไหมก็ ทนแรงพอประมาณครับ แต่แรงเยอะๆมันก็ไม่ไหวเหมือนกันครับต้องให้น้ำเขาด้วยครับ มาดูท่านผู้ชมตัวนี้ก็ โอ้แต่งตัวหล่อ <laughs> เข้าป่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ โอ้ตัวนี้แมลงกินครับนี่ครับ แมลงกินใบเนี่ยตายแล้วครับนี่ฮะ นี่ผมยังไม่ได้มาเอาน้ำส้มควันไม้ผมน้ำส้มควันไม้พ่นนะครับมาให้เขามากินนี่กินตายแล้วครับนี่ครับ ก็ ก็งานก็ทางในเมืองก็เยอะครับ <laughs> เดี๋ยวผมคงจะเอาใบตองเดี๋ยวไปดูใบตองกันเพราะว่าจะเอาได้หรือเปล่านะครับ <coughs> ถ้า เอาได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูใบตองครับ เอาได้ไหมใบตองแห้งหรือยังนะครับ เช็คดูใบตองกันครับ อ๋อเริ่มแห้งครับน่าจะได้แล้วครับนี่ครับโดนหมอก ผมว่าใต้ต้นไม้เนี่ยมันแห้งนะครับถ้าเกิดไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่นู่น กลางแจ้งนะมันจะจังเปียกอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมว่านะครับโอ้ตายตายตายครับ นี่ครับ ยังเปียกอยู่เลยครับนี่ครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม อย่างนี้ยังเอาไม่ได้นะครับโอ้ เนาะ ไอผมจะรอนานก็ไม่ได้ครับตายแล้วตายตายมา มาเช้าก็ไม่ดี มาสายก็อย่างว่างานไม่เสร็จสักทีครับท่านผู้ชมทำยังไงครับมานี่แล้วครับ เอาใบตองไม่ได้ครับเพราะแสงแดดยังไม่เผาเลยนี่ครับ เปียกอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ตาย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 งานนี้ ไม่ไหวไม่ไหว อ้าวยังไงดีเนี่ย คงจะเอาใบตองใต้ใต้ร่มไม้เนี่ยเนาะ ใต้ร่มไม้ไม่เขาไม่เปียกครับ อืม เอา ไหนๆก็เข้ามาแล้วอยากให้งานเขาเสร็จครับ นี่ท่านผู้ชมมาคุยกันเรื่องยางพาราอีกครับ อ่าอันนี้ก็กรีดเผื่อไว้แล้วนะครับนี่นี่ครับ กรีดเผื่อไว้สำรองแล้วครับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องย้ายมาทำข้างบนเพราะว่าข้างล่างมันจะสุดแล้วครับนี่ครับ นี่ก็ต้นต้นเพาะเม็ดครับต้นเพาะเม็ดผมว่านี่ครับยางไหลดี เปลือกยางหนาเป็นเซนนะครับดูครับ ยางเพาะเม็ดเปลือกเขาหนาครับข้อดีของเขาครับ นี่ก็ได้น้ำยางมาเยอะเหมือนกันครับนี่ครับไม่กี่ไม่ไม่ไม่ประมาณสองมีดได้ครับตัวนี้นะฮะ เราไปแต่งเนื้อแต่งตัวครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับตอนเช้าวันนี้ครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าทีมงานคนงานเลยครับว่าไปไหนไม่รู้ <coughs> อยู่ที่นี่ก็สองสองคนครับท่านผู้ชม สองคนก็ พอไหวอยู่ครับ <laughs> พอทำงานได้อยู่ อ้าวเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวเราจะแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อจะไม่ไปเอาใบตองไหนๆก็เข้ามาแล้วครับใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงก็พอแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองเพราะว่า ผมมีภารกิจอยู่ในเมืองอีกครับวันนี้ก็เช้าๆนี้ก็มาเล่าสู่กันฟัง ดอกไม้แล้วครับดอกไม้มีไหม ปกติผมเข้าสวนจะมีดอกไม้นะเอาพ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 าท่านผู้ชมไปดูดอกไม้ครับ ไหนๆก็มาแล้วครับมีอะไรให้ หลงเหลือให้เราดูบ้าง ดอกไม้วันนี้ก็ จะมี ทองอุไรเล็กน้อยครับนี่ครับ แล้วก็ หน้าแล้งเนี่ยบานบุรีไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเขาชอบฤดูฝนชอบฝนครับนี่ นี่ยังได้เห็นบัวตองอยู่เล็กน้อยครับ วันนี้วันที่ น่าจะวันนี้วันที่ว่ายี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าเนาะวันนี้ยี่สิบเก้านะเนาะ น่าจะใช่แล้ว <laughs> ลืมวันลืมคืนทำงาน <coughs> ธันวาแล้วครับ จะสิ้นปีแล้วครับท่านผู้ชม นี่ดอกพวกนี้จะแห้งครับ นี่ดอกดอกแห้งดอกดอกบัวตองแห้ง ผมเคยเอาไปเพาะนะครับพยายามเพาะยังไม่สำเร็จยังไม่ออกไม่ออกเมล็ดนะครับไม่ไม่ออกต้นนะเดี๋ยวปีนี้จะทดลองอีกครั้งนะครับ เอาปีนี้ว่าจะ อะไรดีอะ เอาเม็ดไปจำหน่ายเหมือนเม็ดอะไรเม็ดกระท่อมนะ ยังไม่กล้าให้ไปครับกลัวจะไม่ออกเดี๋ยวผมทดลองก่อนนะครับค่อยว่ากันปีหน้าค่อยว่ากันเนาะปีนี้ไม่ให้ละ ขายไปทีนี้เราเอาเมล็ดขายไปทีนี้ เออพวกเราเอาไป เอาไปหว่านแล้วไม่ออกแล้วไม่ไหวครับเสียใจแย่แล้วครับขายหน้าเดี๋ยวผมลองแล้วก่อนครับว่ามันจะออกไหมครับ พวกนี้ผมใช้ ปักกิ่งชำเอาเหมือนเขาขายเม็ดเม็ดเออกิ่งชังกระท่อมนะครับท่านผู้ชม ปักชำเอาครับนู่นนะครับ ผมปักชำเดือนพฤษภานะครับถึงจะดีนะครับฤดูฤดูแล้งเนี่ยไม่ได้ครับเพราะมันแล้งเกินครับ เดี๋ยวผมทำพฤษภาต้นนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนี่ปักชำนะครับ พวกนี้ปักชำหมดเลยไม่ได้พ่อเม็ดนะครับหลายต้น แถวนี้ก็แห้งแล้วดอกเขาแห้งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแห้ง อ๋อเป็นว่าก็ คงจะแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเพื่อ เอาไว้รอเอาใบตองครับ เอาไปที่รถก่อนครับ โอ้ไม่มีใครมาเลยมีผมอยู่คนเดียวในสวนวันนี้ เด็กไปไหนก็ไม่รู้ละ เดี๋ยวผมคงจะต่อคลิปให้นะครับเพราะว่า ว่าเอาใบตองอย่างไงนะครับ <laughs> แต่งตัวกัน <laughs> มาต่อคลิปกันเลยครับท่านคุณผู้ชมครับ <laughs> ว่า เราก็คงจะเอา ใบไม้ใบไม้นะใบตองแถวๆใต้ต้นไม้นะครับเพราะ มันไม่เปียกหมอกเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับสวนผมครับ มาต่อคลิปนี่ก็จะเป็นต้นกาแฟครับท่านผู้ชม ทดลองปลูกเหมือนกันครับกาแฟก็โตแล้วครับนี่ครับ ในกาแฟที่เขา ออกฤดูแล้งเขาชอบความแล้งนะครับ ผมปลูก ทดลองปลูกก็ประมาณสักยี่สิบต้นเหลือไม่กี่ต้นประมาณสิบต้นได้ ก็ตายไปครับนี่อันที่ออกมาก็ออกมาครับ ก็ปลูกไว้ดูเล่นครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเขาตกเม็ดก็ ออกเม็ดก็สามารถเอามาคั่วได้นะครับท่านผู้ชม มามาใช้ชีวิตในสวนครับท่านผู้ชม ถ้าถามว่าใช้ชีวิตในสวนจะเริ่มต้นอายุเท่าไหร่ก็ผมเริ่มต้นเมื่อตอนอายุประมาณสัก ถ้าจะทำสวนนะครับชีวิตทำสวนก็ถ้าทำงานเกี่ยวกับ กินเงินเดือนอยู่นะครับท่านผู้ชม ทางอยู่บริษัทอยู่หน่วยราชการก็เริ่มต้นตอนอายุประมาณสัก ห้าสิบห้าไม่ทันนะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ อย่างช้าก็ห้าสิบ ถ้าจะให้ดีผมขอให้สี่สิบห้าครับท่านผู้ชม <laughs> แต่วันนี้นะวันนี้นะครับเดือนธันวาเนี่ยผมผมผมอายุหกสิบแล้วครับเกษียณแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยครับถ้าเราอายุหกสิบหมายความว่า ต้นยางพาราแล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็ แล้วก็ทุเรียนนะครับปลูกไปพร้อมกันเลยนะครับ จะได้กินจะได้ผลผลิตปีนี้นะครับ รู้สึกว่าทุเรียนผมปลูกช้าไปครับ ถ้าจะเริ่มต้นก็ ทุเรียนลองกองเงาะอะไรก็ ปลูกพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าปลูกช้าเนี่ยมันจะ เราก็ได้แต่แต่ยางพาราครับนี่ครับ นี่ยางพาราเนี่ยเราปลูก เอาไว้ตอนที่เราเริ่มต้น เมื่อตอนอายุสี่สิบห้าครับถ้าคิดจะทำสวนก็เริ่มต้นอายุสี่สิบห้าเลยครับ แต่ห้าสิบอย่างช้าก็ขอห้าสิบนะครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ห้าสิบห้าเนี่ยก็ยังไม่ไม่ไม่เข้าท่านะครับ ช้าไปครับเราอายุมากเราจะทำงานไม่ไหวครับ เรามาดูครับ เอาใบตองครับ ขอถอดแว่นตานะครับเพราะแว่นตานี่เป็นแว่นสายตายาว <laughs> ใช้ไล่เล็กๆหน่อยนะครับ ดูครับ นี่ก็ได้อยู่ครับ แถวใต้ต้นไม้เนี่ยก็ยังเปียกๆอยู่เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่นี่เปียกอยู่เลยครับนี่ครับ เปียกๆประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอใช้ได้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างล่างนั้นโดนหมอกครับไม่มีต้นไม้บังครับ โดนโดนหมอกเต็มๆนี่ ต้องรอให้แดดออกสักครู่ครับ แต่ก็ยังว่าถ้ารอให้แดดออกก็ เราก็จะ ทำงานจะช้าอีกครับเราจะเข้าไปในเมืองสายอีกแล้วครับ ก็อยากได้ ใบกล้วยสัก ถ้าถามใบกล้วยผมท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามใบกล้วยเอาไปไปทำอะไรผมเอาไปห่อแหนมครับท่านผู้ชม จุดประสงค์ของผมนะครับเอาไว้ไปห่อแหนม นี่ก็ ไปเอา ใบกล้วยใต้ร่มไม้แถวๆนี้แหละครับ ใต้ต้นยางพารานี่นะ เราตัดลงพื้นก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เก็บเอาครับเพราะว่า เดี๋ยวเวลาจะช้าเกินไปครับ เพราะเราเรารีบครับ เพราะผมมีงานอยู่ในเมืองอยู่ครับท่านผู้ชม ก็รายได้เหรอครับ ถ้าท่านผู้ชมถามผมมีรายได้อะไรบ้างนะครับก็รายได้ของผมก็อาชีพทำการค้าก็ทำแหนมขายครับท่านผู้ชม แล้วก็เงินบำนาญก็นี่แหละครับ เงินบำนาญก็สวนยางนี่แหละครับ <laughs> เพราะผม ผม ผมเอาบำเหน็จมาแล้วครับ <laughs> เงินก้อนมาใช้แล้วครับ คงไม่มีเงินเดือนกินแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวต้องหาปลูกต้นกล้วยเพิ่มครับแถวๆตรงนี้ก็ได้ครับใต้ใต้ร่มไม้เนี่ยข้อดีของเขาว่า เขาไม่เปียกหมอกเลยครับ ก็ต้องปลูกเยอะๆนะครับท่านผู้ชมถึงจะพอใช้นะครับใบกล้วยเนี่ยครับ ถ้าปลูกน้อยก็ไม่พอใช้เท่าไหร่ครับ มีอีกไหมฮะนุ่นมีอีกไหม เดี๋ยวเราไปดูนู่นนะครับ ไปดูที่กลางแจ้งว่า ใบกล้วยเรา จะพอเอาได้ไหมนะครับ อย่างน้อยขอให้ได้ไปประมาณสัก สี่สิบใบก็คงพอแล้วครับ นั่นนั่นนั่นจะพอไหวอยู่ครับตรงนั้นนะครับ เอาวันนี้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยครับ ไม่อย่างนั้นก็ใช้ไม้เซลฟี่ไม่ไหว <laughs> ทำงานไม่ได้ เอานี่อีกต้นนะครับ โอ้โหยัง ยังพอไหวครับเปียกมาเยอะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่เกษียณครับป่านนี้เราคงเวลานี้ วันนี้วันพฤหัสป่านนี้คงไปนั่งทำงานอยู่ <laughs> หน่วยงาน หน่วยงานของเรานะครับ อายุเรามากแล้วก็อยู่กับป่ากับภูเขาครับก็รู้สึกว่า ชีวิตก็ไม่เหงาครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอา ใบกล้วยไปครับ เพราะว่า เราจะเอาไปใส่ในรถกระบะ เพราะว่าเราจะไม่ไม่ชำแหละเขาครับ เพราะว่า ผมไม่มีเวลาครับ เพราะว่าชำแหละเขาใช้เวลาเยอะครับ คิดว่าคงจะ ช้าครับ เดี๋ยวผมไปขนออกมาก่อนครับ ขนใบกล้วยมาก่อน เนี่ยผมพอดี เอารถกระบะมาด้วยครับ เราจะใส่ไว้ตรงนี้แหละครับ ที่ผมเอา ป้ายไวนิลมาใส่เพราะอะไรครับ เพราะยางกล้วยมันจะหยดใส่รถครับ เวลาหยดปั๊บนี่ เขาติดหนึบนี่ล้างยากครับใบกล้วยเนี่ยครับ ยางกล้วยนะ เอาละครับ ผมคงจะล่ำลาท่านผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับ สำหรับ อาอาชีพของคนเกษียณแล้วนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ รอคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นที่ไหน <laughs> อาจจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวที่มีดอกไม้เนาะ บ๊ายบายครับ